คักอยู่ดอก บ่ฮู้จักร้อนจักหนาวจักหน้าฝนหน้าหยัง เบิ่ง เล่นน้ำได้ตลอดเวลาครับ แหม ไล่จริงๆ เอ้า ใส่มันลงฟังนี่แหละครับ แต่สิขึ้นฟังได้ปะนี่บ่มีทางขึ้นเด้ฟังผม นี่ ทางนี้ไม่มีทางขึ้นเดี๋ยวก็ผักบุ้งพันคอตายไปขึ้นไปฝั่งนู้น ไป โอ้ย คัก มันมีฝั่งขึ้นนะครับผมฝั่งนี้เพราะว่า ปิดมุ่งนางหมดแล้ว เออไปฝั่งนั้นแหละโอ้ย เล่นน้ำได้เบิดมือได้เพิ่น อย่ามามอนะเปียกอะ พุ่นพุ่นโอ้ยอ่อนสอนหุ่นเพิ่น พุ่น หุ่นล้ำครับผม บวนเด้อจะไปว่าจะไปบูลลี่เพิ่นเด้ เพิ่นหุ่นล้ำ พุ่น ลาบราดอร์มีใบเพชรนะครับตัวนี้ คักอยู่หรอก พุ่นมักยก เห็นคนบ่ได้ครับเห็นย่างนำละ
ผมย่างหรอ
มาแล้วใช่มาหาผมไหมนี่ลองเด้อ ผมเตรียมตัวลุกก่อน เฮ้ยเว้ายากจัง มาละ มาละมาละเห็นป่ะ ฮะฮะ ไป เออดีแล้วครับ อ่า อ่า
ว่า ไอ้
เขามีผู้บอลหน่อยเพิ่น เอาวางไว้สูงๆมันจะกัดแก้วน้ำนะ
หมดเมื่อวานไอ้เหี้ยชุ่ม มันมีจะโจกับเขาเขาอย่างกัน
เนี่ยวางไว้เหลี่ยมเนี่ยเอาออกกระเบียงนะ แล้วล่างมาแล้วในกระติกนะ คือบอกหูจากล่างจากอย่างเฮ็ดกินนะ บอกจะมากวนอย่างวะ บ่ บึกแต่เล็ก แล้วไปเล่นอย่างน้ำแล้วก็เข้าไปในบ้านด้วยนะเดี๋ยวเพิ่งไอ้โจมเดี๋ยวไปนี่ นี่ แล้วก็มาวนเนี่ย ไป บ่จักอยู่มอมเปียก